เราต้องตัดคอปปิังปีทุกคนจะปีสองแล้ววะจะเข้าแท็อะไรดีเรน่าจะเข้าแท็เว็บอะเพราะว่าเรียน HCI เราดูสุดชอบนี่นะแล้ก็คิดว่าเหมือนกันแล้วก็อยากลองเล่นเว็บเหมือนกันเราว่าจะเข้าเน็ตเวิร์์ว่ารุ่นพี่แนะนำมาว่าไม่ได้เขียนโค้ดเยอะได้เขียนโค้ดคุมถูกกรอคกว่เราน่าสนุกแล้วกิจะเรียนอะไรอะเรายังไม่รู้เลยอะเราไม่รู้ตัวเองเลยเรียนมาจะปีนึงแล้ว หมาะกับแท็กเล็บหรอ